เธอคนนี้สวยเป๊ะ หนุ่มคนนี้หล่อปัง เธอคนนี้เก่ง
แต่พอเดินเสร็จเท่านั้นแหละ ทีมงานวิ่งมา Where you from?
ส่วนหนุ่มคนนี้จริงจังตั้งใจในทุกบทบาท
สิ่งที่ทำก็คือผมก็เลยไปหาพี่โม่ Painkiller เป็น artist เป็นดีไซเนอร์ไทยนี่แหละครับ แล้วก็บอกว่าพี่ผมขอแบบขอเข้าไป Discovery ตัวธุรกิจพี่ได้ไหม
จะบันเทิงแค่ไหนเมื่อนักแสดงสองท่านนี้มาผนึกกำลังในละครเรื่องใหม่อย่างรักสลับลาย
เราจะคุยกับมิวศุภศิษฏ์ในเรื่องชีวิตติดแฟร์
แฟร์เฉยๆ
เรื่องของเรื่องวันนี้นะคะเราจะว่าด้วยเรื่องของปุ๊กลุกแต่เราจะตั้งหัวข้อว่าเป๊ะกับปุ๊ก
ขอบคุณนะคะ ดีใจมากคือตอนแรกจะไม่ให้สัมภาษณ์นะ
ทำไม
พอพี่เอ็มติดต่อมาว่าไปกับปุ๊บรับเลย <laughs> เราเล่น
เรื่องของเรื่องวันนี้ขอเริ่มกันที่ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ผู้หญิงสวย เก่ง สตรอง ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครที่เธอต้องทุ่มแบบสุดตัว กับการเล่นเป็นสองตัวละครแฝดที่อยู่ตรงข้ามฝั่งกันอย่างสิ้นเชิงในรักสลับลาย
มีเวลา1 อาทิตย์ ฉันจะ train ความรู้เรื่องแฟชั่นให้แกเอง
ส่วนแก เริ่มลดน้ำหนักตั้งแต่วันนี้ เวลามีอยู่แค่นี้ แล้วแกก็โลกเยอะกว่าจะผอมอย่างฉันไม่ง่ายนะครีม
และจุดที่แฝดทั้งสองมีไซส์แตกต่างกัน ซึ่งรับบทโดยปุ๊กลุกเพียงคนเดียวนั้น จึงเป็นที่มาให้งานนี้ เธอต้องเริ่มเป๊ะตั้งแต่รูปร่างของเธอ ก่อนที่จะมาเล่นละครเลยล่ะครับ
สิ่งหนึ่งที่ก็เป๊ะที่หลายๆคนทักก่อนหน้านี้พุ่มก็ทักจำได้ไหมเรื่องรูปร่าง
อืมใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทำยังไงให้มันมีความเป๊ะสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์อะรู้แหละว่าเป็นนางงามแต่ตอนนี้มันเป๊ะกว่าตอนเป็นนางงามอีกนะ
อืม คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ผอมที่สุดในชีวิตตั้งแต่ที่จะเคยผอมมา คือตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาแล้วนะคะ
อือฮึ
เรื่องเนี้ยจะเป็นเรื่องที่หนูตั้งเป้าให้คนเห็นเลยว่าคำว่าผอมกับคำว่าอ้วนมันต่างกันยังไง คือมันก็เป็น stage หนึ่งของเราด้วยว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราเป็นนักแสดงเราสามารถที่จะ กด น้ำหนักควบคุมวินัยการกินของเราได้มากพอกับการที่เราจะเป็นตัวละครนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนจากเดิมยังไงเพราะปุ๊กบอกว่ามันไม่เหมือนปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่ผ่านมาเลยอะปุ๊กคุมยังไงเช้าเที่ยงเย็นปุ๊กทำอะไรบ้าง
คือหนูทำ IF ค่ะทำ IF แล้วก็ตัดน้ำตาล
ไม่กิน
แบบเกือบ100%ใช่ คือหนูเป็นคนไม่กินขนม
อยู่แล้ว
หวานอยู่แล้ว แล้วก็แต่ก่อนอาจจะกินกาแฟที่มันมีติดนมติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นนมจริงก็มีน้ำตาล
ค่ะ
ก็เปลี่ยนเป็นกินกาแฟดำแบบ100%อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กินคลีนแบบ100%
ค่ะ
แล้วก็คือจริงๆอาหารคลีนอ่ะมันเหมือนมันเปลี่ยนลิ้นเราอะค่ะพอเราเปลี่ยนลิ้นแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าแต่ก่อนมัน joy กับการกินมากคือมันก็ยังมีความสุขกับการกินอยู่แต่ว่ามันแค่ของที่มันอร่อยเหมือนเดิมมันดันไม่อร่อยเหมือนเดิมเพราะว่ามันกลายเป็นรสจัดสำหรับลิ้นของเรา
รสสัมผัสมันจะไวขึ้น
ใช่ค่ะแล้วกลายเป็นแต่ก่อนที่เวลาเราเจออาหารของจัดเราจะกินข้าวเยอะอะค่ะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเพราะว่าลิ้นเรามันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาที่แต่ก่อนเรากินของจุบจิบเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอรู้ว่าเป้าหมายเราทำอะไรเราก็เลยตัดว่าเราไม่กินจุบจิบเลยก็กลายเป็นว่ามันก็ชินกับการที่
ค่ะ อืม อื
ไม่กินจุกจิกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ม ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
วันนี้นะคะปุ๊กลุกจะมาแชร์ท่าออกกำลังกายที่ปุ๊กลุกใช้
หนักมากแล้วก็คือเหมือนทั้งเอาออกแล้วก็ไม่เอาเข้าด้วย
มันมีท้อไหมมันมีแบบชีวิตฉันก่อนหน้านี้มันไม่ได้ลำบากขนาดนี้
คือมันก็ต้องสู้หลายอย่างค่ะแต่ว่าถามว่าท้อไหมคือหนูคิดว่าหนูคงไม่มีโอกาสได้เล่น อะไรที่เป็นอ้วนกับผอมแล้วก็ฝาแฝดในเรื่องเดียวกันแล้วหนูคิดว่าในระยะเวลา8เดือนมันน่าที่จะลองเสี่ยงดูกับครั้งหนึ่งในชีวิตว่าเราข้ามเส้น
ค่ะ
ความอร่อยของอาหารไปเป็นวินัยของตัวละครได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อรูปร่างผอมเป๊ะตามความตั้งใจในการมารับบทบาทแฝดต่างขั้วนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปในการหล่อเอฟเฟกต์เพื่อรับบทคนน้องที่เป็นแฝด plus size อย่างครีม ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ต้องอาศัยจิตใจที่ต้องเป๊ะมากๆ เมื่อเธอต้องอดทนและต่อสู้กับโรคกลัวที่แคบ ซึ่งเธอเองก็เพิ่งค้นพบในการเตรียมงานละครเรื่องนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตอีกด้วยครับ
ในการทำละครเรื่องรักสลับลายการแต่งเอฟเฟกต์อ้วนไม่ง่ายคือต้องยอมใจอ่ะมันมีความลำบากอะไรที่เจอบ้างอะคะ
ลำบากแรกก็คือเรื่องของการที่ค้นพบว่าเต็งกลัวที่แคบ ครั้งแรกที่เราหล่อตัวที่หนูรู้สึกว่า มันมืดไปหมดเลยพี่อุ้มหนูมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วหนูรู้สึกหนูหายใจไม่ออกแล้วหนูแบบ แล้วหนูก็หลับตาว่าเฮ้ยมึงอยู่ที่กว้างค่ะเพราะห้องมันกว้างมากแล้วก็จินตนาการว่ามีคนรายล้อมเรามากมายเพราะทุกคนรู้จักกันหมดแต่มันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อุ้ยแป๊บนึงได้ปะ
ได้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ หายใจเข้าทางจมูกนะเดี๋ยวผมจะเว้นปากไว้ก่อนปากทีหลังเลยจะได้พูดได้ก่อน เดี๋ยวจะปิดปากแล้วบอกนะ
อุ้ยหนูไม่ได้อ่ะแป๊บนึงนะ
กลัว ถึง
แล้วจนสุดท้ายเราก็เลยขอให้เขาเปิดรูตาเราแค่แสงสว่างนิดๆจริงๆอะตามันหลับนะคะแต่เวลาเราเอามือปิดตามันมืดมากใช่ไหมคะแต่คือพอแบบมันเอาออกอะอย่างน้อยมันมีแสงอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แคบอะก็คือแค่นั้นก็คือรอดแต่มันก็รู้สึกกลัวเพราะว่าอาจจะเป็นอะไรมันแนบหน้าเรามิดชิดไปหมดด้วยมันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
นะครับให้คางมันหลุดก่อน
ขยับหน้าไปด้วยนะขยับหน้าขยับคิ้วขยับอะไรไปด้วยนะคะ
ถ้าคางหลุดได้แล้วเดี๋ยวหูมันจะหลุดอีกโอเคครับผม
ในความอั้นในความกลั้นจนสุดท้ายมันไหลออกมาตอนนั้นน่ะมันรู้สึกยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ใช่ คือมันรู้สึกเหมือนว่าเราต้อง อดทนเพื่ออะไรสักอย่างมากๆทั้งที่จริงๆแล้วอะถ้าเราไม่ได้อยากไปต่อเราก็คงบอกเขาว่า ไม่หล่อแล้วได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าในหัวก็คิดว่าจ่ายเท่าไหร่วะ ค่ายกเลิกวันเนี้ยเฮ้ยอันนี้โปสเตอร์เท่าไหร่วะ <laughs> มันเป็นการหาทางออก
เคย ใช้เงินแก้ปัญหาตลอดเลยอะค่ะ
มันมีความรู้สึกว่า มันต้องหาทางออกเผื่อไว้ว่าถ้ามันล้มไปจากการหล่อในครั้งนี้แล้วเราจะตั้งสติไปอีกสักครั้งหนึ่งอะ มันเท่าไหร่วะ
คิดเผื่อทีมงานแล้วไงเพราะมันทุกอย่างมันมีราคาต้องจ่ายไง
แล้วก็มีแว็บหนึ่งที่คิดว่าหรือว่าไม่รอดอาจจะต้องถอนตัว
โอ
คือแว็บนั้นอะมันเหมือนการเอาตัวรอดไงค่ะพี่มันเป็นสัญชาตญาณที่แบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เรื่องนี้นะไม่ได้ต้องถอนตัวหรอถอนตัวอาจจะไม่ใช่ไม่ต้องหล่อก็หล่อใหม่แค่นั้นเองอะไรเงี้ยมันเป็นระบบความคิด
้ ในระหว่างที่ทีมงานกำลังทำงานไปนี่ในหัวของปุ๊กลุกคือวิ่งไป
ใช่หนูคิด ทุกอย่างว่าแบบเฮ้ยเราจะทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่าเรามันเป็นผู้หญิงสายอดทนด้วยแล้วแบบเฮ้ยเขาจะคิดว่าเราเยอะหรือเปล่าวะเฮ้ยไหนลองสู้ดูเฮ้ยไม่ไหวว่ะพี่ขอสักรูนึงอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดกระบวนความคิดเยอะมากๆค่ะ
และอีกหนึ่งจุดเด่นจากละครรักสลับลาย คือละครเรื่องนี้ได้นำเสนอภาพแห่งวงการแฟชั่น ที่ขอบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ละครเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเรื่องราวในแวดวงแฟชั่น ในชีวิตจริง นักแสดงสาวอย่างปุ๊กลุกที่สวยเป๊ะ รูปร่างปัง จนไปโดนใจทีมงานแฟชั่นระดับต่างประเทศ และเธอมีโอกาสได้ไปเยือนประเทศเกาหลีใต้ในฐานะไทยโมเดลที่ไม่มีใครรู้จักชื่อเสียงของเธอ ในงาน Seoul Fashion Week
ปุ๊กไม่ได้เป๊ะแค่ในประเทศ ปุ๊กไปประกาศศักดาที่เกาหลีใต้ด้วย เฮ้ยพี่อุ้มเห็นภาพใน Instagram พี่อุ้มแบบ
ค่ะ
standing ovation อยู่นะ ชื่นชมมากเลยมันไปยืนอยู่ตรงนั้นไปเดินอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะคะ
คือเรามีแบบว่าเหมือนเอเจนซี่ค่ะที่ว่าเขาแบบรู้จักกับพี่ในประเทศไทยแล้ว เหมือนวันนั้นเขาก็ไปเจอปุ๊บแล้วเขาก็แบบหุย you I อยากให้ you ไปเป็นโมเดลที่นู่นนะ you แบบอยากให้ไป I เห็น performance you แบบเขาคงมีมุมมองอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วหนูก็หันไปถามไมค์ไมค์ก็บอกเฮ้ยลองดู ครั้งหนึ่งในชีวิตเราลองไปเล่นๆกันดูดีป้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเอออ่ะฮะ
ปึ้งพอเราบินไปปั๊บถึงเวลาจริงๆอะค่ะเขาจะให้เราเดินแล้วเกาหลีซ้อมหนักมากพี่อุ้มซ้อมที3 ชั่วโมง
แค่เดินเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะแค่ไม่ใช่วันจริงด้วยนะคะวันจริงก็คือซ้อมอีก
อ๋อ
แล้วเขาจริงจังแบบที่หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าแบบหุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
แค่เดินแบบเออ
แล้ว ตอนที่ซ้อมเดินค่ะเหมือนทุกคนอะสมมติคุยกันอย่างเงี้ยเฮ้ยน่ารักน่ารักอะแต่พอแบบดนตรีมาแล้วเขาเดินอะคือเขาเดินแบบ
จิตวิญญาณการเป็นนางแบบ
หนูแบบไม่ใช่อาชีพของฉันฉันมาสมัครเล่นได้ไหมล่ะ <laughs> คือแบบเฮ้ยแล้วมันก็เขินพี่นึกออกไหมว่าเกาหลีเขาซีเรียสกับแบบ fashion week มากเขาจะไม่มีการเดินปกตินะคะ
ค่ะ
ทุกก้าวของเขาตั้งแต่การซ้อมเขาคือเหมือนเดิน
เขาเดินยังไงอ่ะ
on stage จริงๆทุกครั้งและทุกคน
อ๋อ
คือ ดูยืนกันอยู่อย่างเงี้ยก็เอ้ยน่ารักดีปกติแต่พอเดินออกไปคือโคตรจะโมเดลเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วหนูแบบอุ้ยเราจะมาโบโบเบเบ้เสียชื่อประเทศชาติเราคิดในใจแบบเนี้ยว่าแบบแกจะดูถูกประเทศเราป้าถ้าเราแค่ซ้อมๆก่อนได้ป้าเดี๋ยวค่อยเพิ่มความมั่นใจไปทีละรอบ
เดี๋ยวพอเอาจริงเราทำได้แหละ
แล้วหนูก็แบบเฮ้ย เอาใหม่นั่งคุยกับตัวเองระหว่างที่แถวเขากำลังเดินกันออกไปค่ะแล้วก็บอกว่า ฉันคือนางแบบ แล้วก็ดังมากอยู่ที่ประเทศไทยวันนี้ฉันมาประกาศศักดาทุกคนต้องถามว่าการเดินท่วงท่านี้มาจากประเทศอะไร <laughs> ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินอย่าต้องสนใครทำให้มันมั่นที่สุดในชีวิตต้องในใจคือคิดว่าแบบ Thailand <laughs> แต่พอเดินเสร็จเท่านั้นแหละทีมงานวิ่งมา Where you from? Where you from? ทำหน้านอบน้อมเพราะเมื่อกี้มั่นหน้าไปเยอะแล้ว Thailand Thailand ตา
ละครรักสลับลายอ่ะ ในเรื่องเขาชื่อตุล คุณตุล
แต่
ไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นหลังกล้องที่ผู้ชมไม่รู้
จริงๆนึกออกป่ะชื่อมันมีล้านแปดชื่อจะชื่อทำไมก็ไม่รู้ การประกวด Young Designer Competition จัดขึ้นเพื่อหาดีไซเนอร์หน้าใหม่ ที่จะเป็นอนาคตของวงการแฟชั่น งานของผู้เข้ารอบจะต้องมีความเป็นตัวตน และมีความเป็น Commercial Art ยินดีด้วยนะครับ
นี่แหละครับคือความในใจของแฟนๆที่มีต่อมิวศุภศิษฏ์กับบทบาทใหม่ในละครรักสลับลาย ซึ่งหารู้ไม่ว่าหนุ่มมิวตัวจริงนั้นชีวิตก็ติดแฟร์ไม่แพ้กัน
ถ้าเกิดเราเจอมิวศุภศิษฏ์เนี่ยคุณผู้ชมจะรู้ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบแฟชั่นเขาเลิศเขาปังอยู่นะบางอันมันก็จะน้อยแต่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
หรอ น้อยแต่เยอะน้อยแต่มากเรียกแต่โก้
เราติดแฟร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่แฟชั่นที่จะต้องแต่งตัวดูแลตัวเองคะ
แฟชั่นเหรอ ถ้าย้อนไปดูรูปตอนแบบเด็กๆก็เริ่มโพสท่าแล้วเหมือน feel แบบฝึกพอกลับไปย้อนดูรูปตัวเองครับจะมีความตลกนิดนึงตรงที่เหมือนเฮ้ยมันดูเหมือนถ่ายแบบแต่เด็กแล้วนะ
เหรอ
เหมือนเป็น inner ตอนเด็กที่
ซึ่ง เซ็ตเอง
เซตเองคือตอนเด็กคงมีความอยากแบบลืมไปแล้วนะแต่ว่าพอดูรูปแบบเอ้ยทำไมไอเด็กคนนี้มันดูอยากเป็นนายแบบแล้วว่าตอนเด็กอะไรเงี้ยมันมีโพสท่าถ่ายรูป
<laughs> เออ
แล้วไปถามมาม้ามาม้าบอกว่าเออบางเหมือนเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะครับบางทีอะ ไปหยิบเสื้อผ้ามาเราให้น้าเลยมาม้าเอากล้องถ่ายรูปให้
เป็นคน request เอง
request เองด้วย
ว่าจะต้องเซตนี้และโพสท่าแบบนี้
ใช่ โพสท่าแบบนี้
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นเราไม่ได้อยู่ที่โชว์รูมเสื้อผ้าแต่อย่างใดโชว์รูมเสื้อผ้า
โชว์รูมเสื้อผ้า
<laughs> ไม่ได้อยู่ที่ร้านเสื้อผ้านะคะอยู่ในบ้านของมิวศุภศิษฏ์เนี่ยแหละค่ะช่วยนำเสนอหน่อยได้ไหมคะว่าเหล่านี้ที่เราได้เห็นนี่คือคุณใส่ที่ประเทศไทยเหรอคะ
ครับ ใส่คือเป็นที่ต่างประเทศด้วยครับแล้วก็ไทยด้วยบางส่วนคือต้องบอกว่าเหมือนที่ทุกคนจะเห็นว่า rack ต่างๆเนี่ยมันดูมีความแบบผสมผสมผสมไปหมดเลยอันนี้เป็นเพราะว่าแม่บ้านนะครับ
ค่ะ
<laughs> แต่จริงอะอยากจัดให้มัน <laughs> อยากจัดให้มันแบบอันนี้เป็นแจ็คเก็ตอันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตอันนี้เป็นสูท
คือยังไง ซึ่ง work เนี่ยจะมี work นี้
มีวันนี้
แล้วก็จะมีตรงไหนอีกคะ
มีข้างในอีกมีข้างในอีก
มีข้างในอีกนะ
ไปดู
พาไปดูได้ไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะอ๋อห้องนี้โอ้โห
ได้เลย ก็คือเป็นอีกหลาย rack
เข้าใจยังนี่คือสายแฟร์จริงๆนะ อันนี้ถูกใจไม่ขัดใจเท่าไหร่อันนี้เป็นสูตร
เพราะ ว่าอันเนี้ยคือต้องบอกว่า ผักชีโรยหน้า พอรู้ว่ารายการจะมาถ่ายก็ <laughs> เลยเอ๊ะลองหยิบมาเรียงเรียงซิอันนี้มันอันแรกแต่ว่าที่เหลือไม่ได้เรียงเลยนะเรียงได้แค่นี้
อ๋อถ้าเป็นจริตของมิวจริงๆเนี่ยคือจะต้องแบ่งหมวด
แต่ชอบไล่สีใช้แบ่งหมวด
และไล่สีเพื่อเราจะได้หยิบจับง่าย
จะได้ เรารู้ไงว่าอ้าวมันเดี๋ยวงานวันนี้นะไปอีเวนต์ธีมเขามาเป็นสีเบจธีมนี้สีน้ำเงินอะไรเงี้ยจะได้หยิบได้เลยไง
อ๋อ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเทปเราออกอากาศเนี่ยจริงๆประเทศไทยอ่ะมันจะมีหลายฤดูเนาะฤดูร้อนฤดูร้อนมากและฤดูร้อนมากที่สุด
ครับ แล้วก็ร้อนที่สุดแล้วก็โคตรร้อนเลยไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ฤดูโคตรร้อน
ครับ
การแต่งตัวในเมืองไทยให้มันมีความรู้สึกว่าเรายังมีความเป็น fashionista อยู่เนี่ยอยากจะแนะนำอะไรดีให้กับคุณผู้ชมที่ดูอยู่พี่อุ้มด้วยก็ได้อยากได้ความรู้อะ
คือด้วยความที่อากาศร้อนใช่ไหมครับมันก็จะมีผ้าบางชนิด
ค่ะ
ที่สามารถใส่แล้วก็ยังมีความระบายอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวเรามีให้ดูไหมเนี่ย
เขามีค่ะนี่สดๆนะเนี่ยไม่ได้เตรียมกันไว้ก่อนนะ
จริง อะอย่างอันเนี้ยไม่อาจจะไม่ commit แล้วกันแต่ว่าอย่าง Dior ตัวนี้แล้วกันเป็นอ่ะลองพี่อุ้มลองจับเสื้อเชิ้ตจะเห็นว่ามันมีความโปร่งอยู่
ประมาณนี้ เอาผ้ามันเบาๆค่ะ
ใช่อะอย่างพวกเนี้ยก็ยังสามารถใส่ได้ลองดูที่ texture เนื้อผ้าก็ได้ครับบางทีถ้าเรายังอยากมีความแบบเหมือน formal อยู่ทางการอยู่แต่ว่าก็ดูที่เนื้อผ้าเอาว่ามันเหมาะกับนี่หรือเปล่า
อาจจะทีนี้ถ้าเกิดสมมติ summer ที่กำลังจะถึงนี้อย่างเป็นทางการ
ครับ อย่างเป็นทางการเนาะ
ที่กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศ <laughs> มันต้องเป็น way ไหนยังไงมันต้อง match ยังไงอ่ะ
เป็นเวไหนอ่ะก็ผมว่าความแบบความประเทศไทยก็คงทุกคนก็คงมีสไตล์ส่วนตัวอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
ในการแบบอาศัยกางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นรองเท้าแตะอะไรที่มันดูเหมาะกับอากาศแต่ว่าถ้าอยากจะ
อ่า ค่ะ
match เพิ่มหน่อยก็อาจจะเล่นเรื่องสีก็ได้ครับ
ค่ะ
อ่ะคือแน่นอนก็ไปดูชาร์ตสีก็ได้ตอนนี้มันง่ายๆแล้วแหละก็ search เอามันก็จะมีชาร์ตสีที่บอกว่าอ่ะถ้าสีโทนนี้เป็นโทน summer นะสีเป็นโทน autumn นะหรือความจริงเราอยากจะใส่ข้ามฤดูก็ได้แต่แค่มันจะมี สีอ่ะสมมติเราใส่เสื้อยืดอ่ะสีเหลืองควรจะเป็นเหลืองไหนดีในการเหมาะกับกางเกงสีนี้อะไรเงี้ยก็ลองไปดูก็ได้ ถ้าง่ายกว่านั้นนะครับผมเทรนด์ช่วงที่ผ่านมา อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้เราแต่งตัวง่ายขึ้นคือเทรนด์ที่กำลังไม่ใช่กำลังมาที่มาไปแล้วแล้วกันแต่ว่ายังคงอยู่ตอนเนี้ยคือ
ค่ะ
monochrome
คือ
คือ mono คือหนึ่งสีประมาณว่าเราใส่สีเดียวทั้งตัว
ค่ะ ดำทั้งตัวขาวทั้งตัวน้ำตาลทั้งตัว
เช่นดำทั้ง น้ำตาลทั้งตัวแบบน้ำตาลแบบเราสามารถ mix shade ได้ไงแต่แค่เป็นน้ำตาลคุม
อ๋อก็คือน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนู่นนั่นนี่
ใช่ ก็ง่ายขึ้นหรือว่ายีนก็ยีนทั้งตัวหรือว่าน้ำเงินก็เป็นน้ำเงินที่แบบอันนี้เป็นอาจจะเป็นน้ำเงินสดแล้วก็คลุมด้วยแจ็คเก็ตน้ำเงินแล้วก็กางเกงยีนก็เป็น monochrome น้ำเงิน
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็เป็นทำให้เราคิดได้ง่ายขึ้นไม่ต้องแบบ
monochrome
match สีไง
อ๋อ เหมือนอธิบายให้แบบว่าโอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ได้เข้าใจ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> จริงมันถือเป็นการยกระดับนะ เอาสุดท้ายเราได้มีโอกาสได้รู้จักมิวในอีกมุมหนึ่งนะคะจริงๆแล้วเรื่องของเรื่องอะอยากให้ผู้ชมได้เห็นในมุมที่อาจจะไม่ค่อยได้รู้ว่าจริงๆอะมิวเป็นคนที่มีความเป็น fashionista สูงมากๆขนาดนี้
ขอบคุณครับ
และยืนยันนะคะว่านี่เป็นแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะเห็นบทบาทของการเป็นคนที่มีความรู้เรื่องของแฟชั่นอะดูในละครรักสลับลายได้เห็นแน่นอน
จริง
มันจะมีมุมไหนบ้างที่จะได้เห็นความเป็นตัวมิวในความ fashionista แล้วก็ถ่ายทอดออกมาในบทตุลนะคะ
ต้องบอกว่าเหมือนต้องไอ้ struggle ของผมอะตอนก่อนมารับอะครับคือเราได้เห็น part เบื้องหน้าในการทำงานเราได้ไปทำงานแล้วแต่เราไม่รู้เลยว่า organization ของการทำแบรนด์เป็นยังไง
อือหือ
สิ่งที่ทำก็คือผมก็เลยไปหาพี่โมเพนคิลเลอร์
อือหือ
ก็เป็น artist เป็นดีไซเนอร์ไทยนี่แหละครับ ก็ไปหาเขาแล้วก็บอกว่าพี่ผมขอแบบขอเข้าไป discovery ตัวธุรกิจพี่ได้ไหม
โอ้เพื่อศึกษาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับตัวละครนี้เหรอคะ
เพื่อใช่เพราะว่าเราต้องเป็น CEO ของบริษัทไงเราอยากรู้ว่าเหมือน
ค่ะ
behavior ของไอตัวธุรกิจเป็นยังไงบ้างแล้วก็วิธีการทำงานเขาเป็นยังไงแต่ละตำแหน่งอะเวลาทำงานจริงๆเป็นยังไงที่เราเรียกชื่อภายในเรื่องอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยขอเขาเข้าไปดูแล้วก็ไปศึกษาไปให้เขาแบบเหมือนสอนว่าเนี่ยพี่เป็นดีไซเนอร์เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยมีลูกน้องมีชื่ออะไรบ้างนะคนนี้ทำตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้จริงๆแล้วทำยังไงตำแหน่งนี้ทำยังไงบ้างห้องแต่ละห้องเป็นยังไงแล้วแบบบรรยากาศภายในตัวการทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เลยลองเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเรื่องของแฟชั่นแต่ว่ามีอีกแฟนหนึ่งแต่ว่ามีอีกแฟนหนึ่ง
ทำไมลากยาวจังเลย
<laughs> นี่ติดตามผลงาน YouTube Channel ของเขาแล้วเขาก็แบบไปเที่ยวแบบ
<laughs> ครับ
museum ต่างๆอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็มีการไปพูดว่าแบบ เอ้ย พอเข้าไปในร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเหมือนกับร้านที่จะทำเลย ยังไง
ก็ทำกาแฟ
<laughs>
<laughs>
คุณอ่ะก็พูดลากยาวจนฉันสับสนไปหมดแล้วหน้าคุณตุลลอยมาแล้วเนี่ย
ครับ
เออใช่นี่ละครรักสลับลายอ่ะ ในเรื่องเขาชื่อตุล
คุณตุล
อันเนี้ยตลกมากขอเท้าความก่อนครับคือตอนที่รับเรื่องมาเราก็รู้สึกว่าอ่ะเราไว้ใจทางช่องวันแหละเรื่องบทเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยให้น้องสาวตอนนั้นเป็นน้องสาวดูแลอยู่น้องสาวก็แบบฝากสกรีนบทให้หน่อย สนุกมากเลยก็นิวแบบเป็นแบบเหมือนเราได้ดูซีรีส์เกาหลีเลยมีความ comedy ด้วยดราม่าด้วยแล้วเป็น part แฟชั่นด้วยนี่อ่ะก็บอกพี่ป้อนไปว่าโอเคโอเคไปก่อนเลยเสร็จปุ๊บพอถึงใกล้วันที่จะต้องไป read through ครับสี่ตอนแรก นี่ก็อ่านอ่านไป เอ๊ะ ตัวละครชื่ออะไรนะ <laughs> แล้วบอกอาชื่อตุล ฮะ <laughs>
สมาธิมีไหมตอนนั้น
โอ้โหนั่งขำไม่หยุดเลยแล้วคือแบบเวลาเราอ่านเรานึกภาพเขาพอมันเป็นชื่อมันนึกภาพเขา แล้วแบบเราจะเป็นตัวละครตุลได้ไงนี่ก็นั่งนี่เรียกน้องมาคุยเลย เรายังไงดี เราจะไปบอกเขาไหมให้เปลี่ยนชื่อ
จริงเหรอซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆเราก็รู้สึกว่ามันแบบเหมือนเราจะสมาธิหลุดหรือเปล่าเวลาถ้าเล่นตัวละครนี้
มันมีผลกับใจ
อ่ะมันก็ต้องมีแหละ <laughs> แล้วเราเล่นไปแล้วขำไปกับชื่อมันก็ไม่ได้
เออ
แล้วเราก็แบบเรียกน้องมาคุยยังไงดีเนี่ย แล้วก็นั่งอ่านแต่พอเราอ่านไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าชื่อตุลในเรื่องมันมี symbolic ของมัน
ค่ะ
ที่รู้สึกว่าคนเขียนบทคิดมาแล้ว
อ่าฮะ
มันก็คงเป็นแบบ destiny อะไรบางอย่าง <laughs> ที่เราต้องมาเล่นตัวละครชื่อนี้
ถามจริงเวลาเล่นไปอ่ะมีบางแวบไหมที่แบบหน้าเขาจะลอยมาอะไรเงี้ย
คือช่วงอ่านบทตอนแรกอะมีตลอดเลยครับ แต่
ไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นหลังกล้องที่ผู้ชมไม่รู้
จริงๆนึกออกป่ะชื่อมันมีล้านแปดชื่อจะชื่อทำไมก็ไม่รู้
ก็มันเป็น destiny ไงล่ะ
เออมันเป็นความตลกตลกที่มันเกิดขึ้นมาแต่ว่าพอไปเรื่องจริงๆครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็เป็น
เออ
character ก็พอผ่าน part การทำ character ไปแล้วก็เรียบร้อยข้อมูลทุกอย่างอยู่ในสมุดเล่มนั้นครับถ้ามีข้อมูลอะไรที่มันพอจะใช้ได้คุณบอกผมได้เลยนะครับ
ไม่ใช่แค่ใช้ได้นะคะ แต่นี่คือขุมทรัพย์เลยล่ะค่ะคุณตุล
รู้สึกมาก
ต้องบอกว่าเดี๋ยวในรักสลับลายครับผมจะมีการตีแผ่ในแง่มุมหลายๆแง่ของ part แฟชั่นอะอย่างหนึ่งเลย
ค่ะ
part organize
ค่ะ
ว่าการที่เราจะได้เสื้อผ้าหรือการที่เราจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้ามาแบรนด์หนึ่งเนี่ยขั้นตอนตั้งแต่ ก่อร่างสร้างแบบจนทำเสร็จแล้วไปขายเป็นยังไง
อืม
แล้วก็รวมทั้ง โจทย์การแข่งขันต่างๆที่ใน
อืม
part creative เนี่ยถ้าโยนโจทย์นี้มาสิ่งที่เราจะได้เห็นคืออะไรบ้าง
อะไรยังไง
ใช่
โอ้แล้วตัวจริงของวงการแฟชั่นเมืองไทยอ่ะ
ลงมาอยู่เต็มเลยนะใน
ใช่
cast สนุกมากๆครับ
มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โคตรจะตั้งใจทำกันเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจแล้วก็ดูความทุ่มเทสุดๆแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจต่อให้ช่องวันอยากทำซีรีส์ที่มันยากๆไม่งั้นเราจะเหลือซีรีส์ที่มันกลายเป็นซีรีส์ที่แบบ
ง่ายๆผ่านๆ
รู้แล้วกระแสดีประมาณนี้ใช่ค่ะหนูอยากให้ทุกคนรู้ว่า
อ่า
ซีรีส์ที่มันมี passion อยู่มีมุมมองอยู่อะไรเงี้ยมันยังไปได้ใน วงการบันเทิงไทยอะไรเงี้ยค่ะ
เบื้องหน้าที่เป็นวงการแฟชั่นอันสวยงามจากละครรักสลับลาย เบื้องหลังนั้นจะเดือดทะลุประหลอดแค่ไหน ติดตามได้ในละครรักสลับลาย ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:30 นทางช่องวัน 31 แห่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผมชอบคุณครับ
คิดคิด
เธอทำฉันร้อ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 นขึ้นในหัวใจ เราเลยให้ใจละลาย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 เธอทำฉันร้อนร้อน